พี่เด๋อคะ
อะไรว่าไงนางเบลเธอมีอะไร
น้องเบลเนี่ยก็อยู่ในนิวรณ์มานานแล้วนะคะ วันๆก็เอาแต่ไล่จ้วงเซอร์ที่เข้ามาในนิวรณ์นะคะ เบลเริ่มเบื่อบรรยากาศที่นี่แล้วนะคะเบลอยากไปที่อื่นบ้าง
อ๋อเหรอไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผีก็เบื่อเป็นเหมือนกันน่ะ
โธ่พี่เด๋อเบลก็มีหัวจิตหัวใจกับเขาเหมือนกันนะคะ
งั้นพอดีเลยพี่มีสถานที่หนึ่งที่จะแนะนำให้เบลไป
ที่ไหนล่ะครับพี่เด๋อ
สถานที่นั้นก็คือ Teyvat ในเกม Genshin Impact
อะไรนะคะแต้แวด
ฉันบอกว่า Teyvat ซึ่งตอนนี้นะคะ Genshin Impact อัปเดต patch ใหม่ 3.8 มาแล้วเรียบร้อย มีทั้งตู้ตัวละคร rerun ยูล่ากับน้องคลี แล้วก็นี่ costume ใหม่ของน้องคลี อันนี้น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเราไปกดซื้อกันเลยดีกว่า น่ารักขนาดนี้เราก็ต้องจัดละมะเนี่ยราคา 1,350 เพชรเอง คือปกติดีไซน์ของน้องน่ะน่ารักอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าไอ้ skin ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยน่ารักกว่าเดิมประมาณ1,000 เท่าได้อะแก มัมหมีจะไม่ทนอะกดซื้อโชว์เลยฉ่ำๆเรียบร้อยซื้อมาแล้วเย้ อุ้ย artwork น่ารักอะ นี่เอามาใส่ให้น้องแล้วน่ารักอ่ะเดี๋ยวให้น้องลองวิ่งดูไอ้ <laughs> ชอบอะแก เอาล่ะไหนลองกด ulti ดูนี่เฮ้ยอะ โอ้ยแกมาดูตะมุตะมิมากเลยอะ อ่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็มีตู้ตัวละคร rerun มานะคะ ซึ่งก็มีน้องคลีอย่างที่คิวบอกนะ แล้วก็ยูล่า แล้วก็ตู้อาวุธนะคะ ทุกคนเป็นตู้อาวุธประจำตัวพอดีเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีอาวุธประจำตัวเนี่ยตู้นี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอแวะไปดูตู้รวมแป๊บนึงอ้าวมี16 roll พอดีนี่หว่างั้นขอจัดสัก10ก่อนละกัน ขอสักหน่อย มีอะไรดีๆให้มุ้ยเออเหอ เสียงออกมาขนาดนี้สมแล้วที่เป็นตู้อาวุธ ปกติแล้วเนี่ยคิวเปิดตู้นี้เอาไว้คลายเครียดเฉยๆนะคะทุกคนไม่ต้องไปหวังอะไรมันมากเนาะ
Mommy is busy these days and can't take you out to play. But there's good news. I have a friend who has very kindly invited you to visit her.
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเบลจะเข้าไปเล่นเป็นเพื่อนน้องคลีเองค่ะ
อย่าลืมแวะเข้าไปเล่นกิจกรรม Secret Summer Paradise กันเยอะๆนะคะทุกคน
ลาก่อนนิวรณ์เบลจะไปแต้แวดแล้วค่ะ
เทวัตเบลเทวัต
แต่ก่อนที่เบลจะไปเที่ยวที่แต้แวดเนี่ย
เทวัต
น้องเบลกดมาเจอห้องพอดีเลยค่ะทุกคน น้องเบลขอจบแมตช์นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อุ๊ยแต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ตานี่มีน้องนี่พา2 คนเลยค่ะ อ๋อแล้วนี่น้องเขาพาพ่อมาด้วยเหรอคะเนี่ย สงสัยว่าตานี้เนี่ยคงต้องกำจัดพ่อน้องเขาออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเบลจะพาน้องนิภาทั้ง2 คนเนี่ยไปเที่ยวแต้แวดด้วย
โอ๊ยเบลฉันบอกว่าเทวัต
อาโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลร้างตึกบี
โอ้ยเข้า map มาได้สักทีนะ ว่าแต่เบลเราจะทำตามแผนที่เราคิดกันมาเลยใช่ไหมก็คือจะต้องกำจัดพี่ดอนก่อนอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เด๋อเราจะเริ่มที่การกำจัดผู้ปกครองของน้องทั้งสองคนก่อนเลยค่ะ
แล้วตรงนี้เหมือนจะเห็นแบบนั่นไงผู้ปกครองพี่ดอนเบอร์หนึ่งกลับมานี่เลยนะพี่ดอน โอ้นี่พาวิ่งหนีไปก่อนลูกเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์กับผู้ปกครองของน้องสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนี่แน่แปะยันไม่ทันนะเราอะมองหลังเปล่าเรามองหลังไม่เอ้ามองแต่หลังไม่มองหน้าขอร้องแหละมาอีกสักปาดหนึ่งหน่อยโดนสวยเลย ขาดอีกแค่ทีเดียวพี่ดอนก็จะขิดแล้วพี่ดอนลงลิฟต์มาเอาพี่ดอนเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่มันห้องสังหารนะพี่ดอนพี่ดอนไม่ <laughs> งั้นก็ลาก่อนนะคะพี่ดอนนี่แหละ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  โอ้ จัดการผู้ปกครองของน้องนิพาไปได้แล้วหนึ่งเอาล่ะต่อไปก็หาพี่ดอนอีกคนนึงซึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เดินไป เดี๋ยวก็เจอแหละเอ้าวิ่งมาปุ๊บเจอปั๊บพอดีโอ้โหเธอมาวิ่งสวนตัดหน้าฉันได้ตรงเวลาพอดีเหมือนกับรู้ใจ อุ้ยข้างหน้ามียาแกอ้าวแต่ปิดประตูก่อนงั้นก็ทุบทิ้งไปหนึ่งยังไงโอเคติดยันดักไว้นะแล้วข้างหน้าเรายังไม่ได้พังรูนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเรามีโปรโตไกส์ แกไม่รอดแน่ไอพี่ดอนเพราะว่าตอนนี้น้องติดในตัดมาแล้ว
I wonder if you know how they live in Tokyo. If
น้องมาเร็วโคตรๆมาเร็วสุดๆนี่แน่ ตานี่แหละทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมคิวถึงไม่ใช้ curse นะคิวเอา curse ของราตรีมาซึ่งมันไอเด็กนี่ขอสักทีเนี่ยไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย curse ของราตรีเวลากดเนี่ยมันก็จะโอ้ยนี่พาให้พี่พูดจบก่อนสิไอตัวบ้า เวลากดเนี่ยมันจะปิดเสียงหัวใจนะคะซึ่งมันไม่ได้บอกกับเบลนะใส่มาเอาเท่อย่างที่ว่าแหละเอาแล้วมันจะใช้ แล้วมันใช้ยันทำไมเนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะเอ็งจะใช้ยันไปทำไม ทำไปเพื่ออะไรหยอดน้ำมนต์ฉันอีกแล้วเหรอ ไหนมาคุยกันหน่อยสิชอบหยอดน้ำมนต์ใส่ผีจังเลยฉันไม่ใช่ไข่ดาวนะหล่อนจะมาหยอดซอสก่อนกินอะไรเบอร์นั้นโดดไม่โดดโอเครอบนี้กูเดินตามจ้ากูไม่โดดตามแล้วอ้าวติด <laughs> อุตส่าห์จะเดินตามลงมาแม่งเดินติดไอ้บ้าเอ้ยจะไปไหนกลับมาดิกลับมาดิอ้าวเข้าตู้แบบนี้ก็นี่แน่ เอาตันตู้มาแล้วยังไงฉันมีกันตันจ้ะ อ้าวเราวิ่งไปทางตรงขนาดนั้นจะลงลิฟต์หรือเปล่าลงลิฟต์สิลงไปสิฉันรอกด R อยู่ลงไปบัดเดี๋ยวนี้ R ดีมากกด R หา
ใจตัวเอง
คนล่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่กดใช้ลิฟต์ใหญ่ให้ไล่สะดวกขึ้นเยอะเลยนี่แน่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  <laughs> เรียบร้อยแล้วก็เหลือไอพี่ดอนอีกแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะ <laughs> อีกเคลียร์ให้ก่อนตรงเนี้ยตรงนี้ก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ดอนเอาน้องนิพายังอยู่อีกแล้วเนี่ยนิพาอันนี้ทำเป็นไล่น้องเฉยๆนะคะจริงๆเราไม่ได้อยากทำอะไรน้องนะอ้าวพี่ดอนเบอร์2มาพอดีเลยจะมาหยิบวิญญาณของพี่ดอนอีกคนนึงเหรอคะหยิบได้นะคะแต่ต้องเสียเลือดไปก่อนนะคะนะคะนะคะจะไงเอาจะไงเอาหยิบไม้ขึ้นมาแบบนี้ฮะ จะหยิบมาตีสวนน้องเหรอไม่ให้ตีนี่นะไม่ให้ตีฮะ อย่านะอย่าน้องจุกจุกนะจุกจุกเนี่ยหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลมาดิหลบแบบดิจิตอลดิจิอ้าวแม่งเอ้ยหลบกันไปกันมา <laughs> โอ๊ย เฮ้ยพี่ดอนแต่ว่าตาเนี้ยวันฮิตแล้วไม่ใช่เหรอคะตีทีเดียวก็ตุ๊บแล้วใช่ไหมมันนี่เลยนะเฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรน้องจะมาตีน้องเหรอแน่จริงตีบางทีตีบางทีเซ่ รอบนี้น้องมีโลนะน้องมีโลนะโว้ยเอาเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คิวตีไม่โดนได้ไงวะนี่วานค่ะคัตเตอร์เบลเป็นอะไรเอ่ย
น้องเบลเคยบอกแล้วนะคะว่าอย่าตั้งคำถามกับนิวรณ์นะ
แต่ชัดเจนขนาดนั้นถามหน่อยไม่ได้เหรอนิพาเมื่อกี้เห็นพี่ดอนอยู่แถวนี้หรือเปล่าลูกเมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นเขาแวบๆเดี๋ยวลูกนิพามาบอกพี่ก่อนนิพาลูกโอ้ย ทำเป็นไรก็ได้ทำเป็นไรก็ได้ วิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเผื่อเขาจะวิ่งพาไปหาเพื่อนนะคะ ข้างบนอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะอันนี้พาคนนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ คือตีน้องอีกประมาณ2 ทีก็น่าจะตูบแล้วว่าไม่อยากทำร้ายน้องอะ โอเคกดหาคนแล้วก็นี่ไงพี่ดอนสวัสดีเจอกันพอดีเลยนะคะทำอะไรเนาะ เหลือวันอาทิตย์แล้วใช่ไหมเราอะกลับมาที่เดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็วางไม้ลงเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำที่เป็นบาปอ้าวบัดเดี๋ยวนี้มันเจ็บนะโว้ยถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองมาโดนฟาดดูเองสิวะ อ้าวจะมาเล่นวนบันไดเลื่อนแถวนี้เหรอวนได้นะแต่ว่าวนรอดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะอ่ะกระโดดตามลงมาเลยสิคะอ่ะตีสิโอ้ <laughs> หมดของเล่นแล้วสินะแค่นี้ก็มีของเล่นแล้วแล้วบัตรลัดของฉันนี่จะเต็มแล้วด้วยหลอดหนีไม่ทันหรอกนะหนีเข้าตู้ไปสิเข้าตู้ไปสิมีตันตู้หรือยังไงฉันมีโล่นี่แน่ปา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  สมน้ำหน้ามาไล่ฟาดกันดีนะ เท่านี้น้องนิพาทั้งสองคนก็ตกเป็นของเบลแล้วสวัสดีจ้าน้องนิพาไม่ตีอุ๊ยข้างบนมีคนสวดอยู่ไปหาคนนู้นดีกว่า รอพี่แป๊บนึงนะน้องพี่กำลังเดินขึ้นไปหาไม่ต้องตกใจพี่นะตาพี่อาจจะแดงไปนิดนึงว่าไงเราอะอะเตอะเตอะไรของเขาวะนะ <laughs> วิ่งไปไหนวะหน้าน้องนิพากลับมาก่อนถ้าจะตีไปนานแล้วเนี่ยช่วงเวลาในการซื้อใจน่ะอาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อยนะคะทุกคนต้องรอให้น้องนิพา stamina หมดก่อนนะนิพาลูกไม่ตีค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิ่งหนีพี่เนี่ยพี่ไม่ตีเห็นไหมพี่เป็นผีตาลักเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ตีไม่ได้ตีถ้าจะตีกูตีนานแล้วกูพูดจริงนี่นะถ้ากูตีกูตีนานแล้วเนี่ยฮะไม่ตี เลิกพาพี่วิ่งวนสักทีพี่เวียนหัวกูเวียนหัวกูกลับละพอก่อนพอก่อนเนี่ยไม่ตีไม่ตีปะไปปั่นกันดีกว่าลูกไม่ใช่ไปสวดกันดีกว่า
A few minutes later.
เอาล่ะซื้อใจไปได้แล้วคนนึงก็เหลืออีกคนนึงนะคะน้องนิพาว่าไงลูกไม่ตีพี่ไม่ตีเราอย่าวิ่งหนีพี่สิเนี่ยกลับมาหาพี่ก่อนจะหนีไปไหนแล้วพี่ friendly นะน้องพี่ friendly เอาเข้าท่อไปด้วยล่ะคุณนึกว่าเดินอยู่แถวนี้น้องนิพาพี่ friendly พี่ไม่ทำร้ายนะลูกนะออกมาเถอะนะเอาถ้าหนูยังอยู่ในนั้นนะพี่ขังหนูได้เลยนะน้องนิพาลูกไม่ต้องกลัวไม่ตีไม่ต้องมาสาดอะไรใส่พี่ makeup พี่เสียหมดแล้วเนี่ยฮะไม่ได้ทำร้ายเชื่อพี่เถอะนะพี่พูดจริงนะเนี่ยนั่นแหละ เดาอีกลูกเดาอีก เข่าดีนะเราเนี่ยย่ออีกย่ออีกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ เดินออกมาเร็วลูกเดินออกมาเร็วเร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเนี่ยพี่รออยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 โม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 สิแบนลื่นๆลูกมาเร็วเนี่ยมามามาโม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  แม่งไอคนนี้มันซื้อใจยากจังวะแม่ง โอ้ยจะเชื่อใจพี่ได้หรือยังเนี่ยพี่เดินตามมาชาติเศษแล้วนะลูกนะเนี่ยพี่ไม่ได้ตีเลยเห็นไหมพี่ไม่ได้ตีส่วนเราเลยเนี่ยเชื่อใจพี่สักทีเถอะ กูกราบแล้วมึงเชื่อใจกูหน่อยเถอะนี่คือไม่ได้ตีเลยนะลูกหนูพอได้ยังลูกพี่เหนื่อยแล้วลูก โอเคจีบติดแล้วโอเคเลย ไปเดี๋ยวหนูไปสวดนะคะเดี๋ยวพี่พาหนูไปสวดไอ้พิธีข้างล่างเนี่ย
A few minutes later.
อ่ะสวดตามพี่นะหนำเมงโมเลงเฮเคียว
น้ำเมงอะไรนะคะ
หนำเมงโมเลงหมี่เกี๊ยว
เอ๊ะเดี๋ยวไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยนี่คะ
มีอะไรให้สวดก็สวดไปเถอะหน้าน้องนิพาเดี๋ยวมันก็เสร็จเองนั่นแหละ โอ้โหตอนนี้น้องมารุมสวดแล้วว่ะป้าพี่ขอยืนสวดด้วยเสร็จพอดีเรียบร้อยไปเลยลูกเดี๋ยวพี่พาไปหาประตูนะแล้วเสร็จจากเกมนี้เมื่อไหร่อ่ะเราไปเที่ยว Teyvat ด้วยกันนะเดี๋ยวพี่จะพาไปหาน้องคลีน้องเขากำลังหาเพื่อนเล่นด้วยอยู่เลยอ่ะเราสามคนก็ไปเล่นด้วยกับน้องดีกว่าเนอะแค่นี้น้องคลีก็ไม่เหงาแล้ว เนี่ยประตูชั้นบนมาพอดีเลยตามมาลูกกุ๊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 กดีมากเอาใครออกก่อนดีลูกน้องนี่พากระโปรงฟ้าออกก่อนไหมคะลูก ออกไปแล้วก็ไปนั่งรอพี่ด้วยนะเพราะว่าจบจากนี่เราจะไปหาน้องคลีกัน
ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะพี่เบล
โอเคออกไปรอแล้วหนึ่งคนน้องนี่พาเบอร์2ตามพี่มานี่มาอีกประตูหนึ่งโอ้อยู่ข้างล่างนู่นทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะตามพี่มาเลยนะคะนี่ประตูตรงนี้เลยค่ะน้องออกไปได้เลยค่ะ ออกไปนั่งรอกับนิพาอีกคนนึงเลยนะเดี๋ยวพี่ตามไปทีหลังนะโอเคไปอะจะออกดีๆไหมหนูออกดีๆเถอะลูกพี่กราบละ ออกดีๆนะลูกนะแล้วไปเจอกันนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้ไอ้คนที่กดเล่นดอน2ตัวก่อนหน้าเนี่ยเท้าเอวแล้วนะ <laughs> แล้วไปเจอกันใน Teyvat นะคะทุกคน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ